ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม Poom Pro ซึ่งวันนี้อยู่ในเกม Roblox ทุกคนซึ่งก็มีเกมซึ่งแบบนี้มีชื่อว่าเมืองซากุระเป็นฝีมือของคนไทยทุกคนซึ่ง อันนี้ผมเคยไป map เขา map เดิมมาก่อนคือ map นั่งบาร์ก็คือคนสร้างคือ Roblox Thailand Roleplay ทุกคน ก็ที่นี่ก็เป็นเมืองซากุระทุกคนซึ่งผมอ่านไอ้กูอ่านญี่ปุ่นไม่เป็นเข้าใจปะอ่านญี่ปุ่นไม่เป็นก็จะเป็นศาลเจ้าทุกคนก็มีซูชิก็ศาลเจ้าตรงนี้ทุกคน ถ้าผมพูดผิดก็ขอไปทุกคน ผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเท่าไหร่ทุกคน อันทุกคนก็จะมีเป็นมันพูดทุกคนแล้วก็อะไรเนี่ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี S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  A Tommy 34เขาคือใคร What ผมรู้จักเขานะไอ้เต็ดหน้าตาเขาดูหล่อเท่ด้วยเลยไหมหน้าตูดมากเลยหยอกหยอกหยอกอันนี้ก็เป็น fan art คน fan art ของแต่ละคนทุกคน ซึ่งผมว่านะทุกคนที่คนที่ทำหล่อที่สุดมันจะเป็นคนนี้ทุกคนเห็นไหมโปรแกรม Paint ก็สุดจะหล่อเท่และนี่อีกซากุระโอ้โหอย่างชอบ โอ้ว้าวนี่มันลานกิจกรรมไม่นานคนดูแต่คนลานกิจกรรมมีอะไรบ้างทุกคนอ่ะเริ่มเป็นตัวแรกทุกคนก็เป็น เออฮะ เออฮะมันคืออย่างเยอะ มันคือแบบของที่ระลึกป้ายที่มาเที่ยวนี่คนเป็น รอคนเรียนต่อบูธวางบูธของตัวเอง ว้าว ที่ผมว่าใหญ่นะบูธนี้ครับผลไม้ฟักทองแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลส้มบาไม่แน่ใจ แล้วก็เป็น แล้วขายผ้าป่ะแบบชุดเป็นผ้าไปอันนี้เหมือนเดิม แล้วก็เป็นเสื้อผ้าทุกคนเป็นเสื้อซากุระก็มีสีดำสี จะเรียกว่าไงวะผมไม่ก็ผมรู้สีที่สีอะไรจำผมจำสีชื่อนี้ไม่ได้ สีชมพูสีขาวทุกคนก็ อันแค่นี้ไหมเนี่ย แล้วก็อีกอันนี้เป็นเสาชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์ทุกคน ก็เออมันก็เป็นข้างหน้า ทีนี้ก็เป็นที่เราคงมาวางบูธอีกทีทุกคนไปสองบูธถ้าใครจะมาวางก็วางได้ทุกคนนะก็เป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อเอาเป็นเสื้ออย่างนี้เป็นอาหารต่างๆ มันจะเป็นขาหมู ห้อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวแล้วก็เป็น ถุงแอปเปิลเออมานั้นแล้วก็เป็นขนมปังทุกคนอะไรเนี่ย silver coin อะไร เพื่ออ๋อเอาเงินไอ้สีที่ เอาเงินอะเอามาให้เขาอะเอาง่ายๆเอาเงินมาให้เขาเพื่อซื้อเจ้เนี่ยไอแอปเปิลทองคำว่ะ หล่อเท่อุ้ย อะไรเรื่องแสงครับเนี่ย เฮ้ย ขายได้ด้วยสุดยอดไอ้คนข้างหน้าไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใครสักคนทุกคนแต่ผมอยากรู้ว่ามันคือบ้านของใคร แล้วเข้าไปดูซะขอไปจากเขานะครับ ไม่เหมือน สมุไรปะ ขอละกัน เนาะเฮ้ยอย่างนี้ได้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมพูดจะพูดอะไรเนี่ยข้างบนไปได้ใช่ปะมันมีอะไรหรือเปล่าข้างบนนี้ คือโล่งๆไม่มีอะไรเลย เป็นห้องใต้หลังคาทุกคนนะ ไม่รู้ว่าซามูไรเนี่ย แบบห้องใต้หลังคาไว้ทำอะไรนะ ติดไม่ได้ อ่ะข้างหน้าเป็น เหมือนบ้านหรือแบบเป็นธนาคารเหมือนอะไรธนาคาร อ๋อเป็นร้านอาหารแบบ ซูชิปะน่าจะซูชิหรือบ้านใครทุกคนด้วย ว่าง โอเคว่างทุกคน อ่านแล้วอ่านญี่ปุ่นไม่ออกอ่ะทำไงดีทุกคนพออ่านญี่ปุ่นไม่ออกแปลว่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ อ่ะเราไปซิว่ามันคือที่ไหนเอ่ย อ๋อแบบมันยืนแบบเป็นขาใหญ่เท่านี้เหรอไป นี่ก็เป็นเอ๊ะเดี๋ยวนะสุดๆกันเนี่ย ทานทุนันสีเกมเต่าอี้ออนไลน์59ฮะ เดี๋ยว We will always remember you พวกเราทุกคนจะคิดถึงคุณ ทานุวัฒน์สีเกษมเหรอเฮ้ยเหมือนจะเป็นการแกล้งเพื่อนเขาหรือเปล่าหรือเขาแบบเสียจริง ไม่รู้เหมือนกันทุกคนผมไม่รู้นะ อ่ะเขาเอ้ยเป็นยังไงต่อไปเดินตามทางแบบหินเขาดีกว่า อะไรหินเขาจะเอ๊ะตรงนี้มันอะไรครับเนี่ย ก็จะเป็นลายคลื่นตามแบบที่แต่งตกแต่งบ้านของญี่ปุ่นทุกคนซึ่งญี่ปุ่นทุกคนญี่ปุ่นเขาจะไงอะประหยัดพื้นที่ในการสร้างบ้านหรือห้องของบ้านทุกคนก็คือจะเป็นห้องเล็กๆทุกคนประมาณนั้น อ่าฮะอันนี้อะไรแบบเป็นเปียโนเป็นโนผมเล่นไม่เป็นตรงนี้ผมเล่นไม่เป็น แล้วก็เป็นบ่อน้ำจำให้เขาล่ามี Easter egg ให้ผมค้นหาป่ะ เอาไม่ได้มี เอามันติดอีกแล้วอ่ะโอ้ แล้วคนก็ตอนนี้มาอยู่ตรงที่เป็นให้กับร้านค้าทุกคนเป็นแบบ ร้านอาหารทุกคนแต่มันไม่มีแบบพวกเขามันเป็นพวกเคาน์เตอร์แบบมีอาหารทุกคนนะ ก็ตรงนี้ เข้าไปสิ เป็นเหมือนห้องเป็นห้องของคนทุกคนเอ๊ะ เห็นปลั๊กไฟเปิดได้ปะ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้โอ้แย่เกินครับทุกคน ไปกันต่อทุกคน เหมือนเขาจะเป็น ถ้ำ ใช่เหมือนเป็นถ้ำเลยไปกันทั่วไป ข้างบนมันเหมือนเป็นอะไรแบบเดี๋ยวขึ้นแป๊บดูแป๊บนึง โอเค อันจีอันนี้ไม่ออกอีกแล้วโอ้ที่เป็นเหมือนผีทุกคนปะผีโอ้โหผีน่ากลัวว้าวว้าว อ่ะ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าทุกคนเป็นศาลเจ้าเหมือนเดิม ผมไม่ควรขึ้นไปใช่ไหมมันอาจเป็นแบบความผิดได้ทุกคนอ่ะตรงนี้เป็น ร้านราเมงที่แบบให้แบบ นารุโตะมากินประมาณนั้นทุกคนนี่ก็เป็น Shift for No Shift เหมือนขนมเป็นขนมทุกคนนี่ไปอะไรเนี่ย ผมว่าทำข้าวทำโมเดลพวกแบบอาหารพวกกินพวกนี้ที่สวยมากเลยเนี่ย ทำไม อ๋อมันเป็นถ้วยบะหมี่เอง แล้วก็เป็นอ๋อที่ขายเลยเป็นพวกของที่ระลึกทุกคนอ่ะ แล้วก็ โอ้ใจร้อนหน่อยนะกำลังสร้างอยู่เป็นรถแมคโครเงี้ยทุกคนอ่ะ ก็ หากที่มารีวิวเมืองซากุระทุกคนขอจบเพียงถ้าใครอยากจะเล่นก็ขอที่ลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ